เดี๋ยววันนี้จะมาทำ กะเพราเนื้อโคขุนนะครับ ก่อนอื่นก็ ใส่น้ำมันตั้งไฟก่อน กระเทียมนะครับ กระเทียม กระเทียมพริกนะครับ โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คั่วจนพริกกระเทียมหอมได้ที่นะครับ แล้วก็นี่ครับ <coughs> ตามด้วย จะเป็นเนื้อ โคขุนนะครับ หั่นชิ้นพอดีคำเรียบร้อยแล้ว เราก็จะคั่ว คั่วเนื้อจนพอสุกนะครับ พริกกระเทียมก็เริ่มหอมแล้ว กะเพราเนื้อโคขุนก็ ทำไม่ยากนะครับ ก็ทำเหมือนผัดกะเพราทั่วไป ก็จะใส่ซีอิ๊วดำด้วย เพิ่มสีสันนะครับ ให้ผัดกะเพราเราสีสวยนะครับ ผงชูรสนะครับ หนึ่ง น้ำตาล น้ำตาลสองนะครับ น้ำปลานะครับ ประมาณ หนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ เดี๋ยว จะเค็มเกินไป แล้วก็ นี่น้ำมันหอยใส่ไปเลย นี่ครับ สุดท้ายนะครับ ตามด้วยกะเพรานะครับ แล้วก็มะเขือ เมนูนี้ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ผัดให้ มะเขือนะครับสุก ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ อ๋ออย่าลืมอีกอย่างคือชิมรสดูนะครับ ถ้ารสชาติ ได้แล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับถ้าใคร ชอบรสจัดจ้านหรือชอบเค็มกว่านี้ก็เพิ่มน้ำปลาได้นะครับ ก็นี่ครับประมาณนี้นะครับก็รอให้มะเขือ มะเขือสุกก็เป็นอันใช้ได้แล้ว อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับทุกคน กะเพราเนื้อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟครับ